สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta จะไปส่งเพื่อนอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ ในเมืองที่อยู่แถวๆใกล้เมืองคริสเตียนาที่ Tukta อยู่นะคะ เมืองนั้นเรียกว่าเมือง พาร์คสเบิร์กนะคะ ท่านผู้ชมคะ Tukta ก็ไม่เคยเห็นสถานีรถไฟเหมือนกันนะคะ Tukta เคยเห็นแต่ผ่านแถวหน้าบ้าน Tukta เนี่ยค่ะ แต่วันนี้นะคะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ Tukta ก็จะได้ไปเห็นสถานีรถไฟด้วย แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมด้วยค่ะ ว่าสถานีรถไฟที่อเมริกาเนี่ยแถวเมืองที่ Tukta อยู่เนี่ยจะใหม่หรือว่าจะยังไงนะคะ <laughs> นะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นแล้วนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรว่าสถานีรถไฟของอเมริกา เมืองพาร์คสเบิร์กใกล้ๆเมืองที่ Tukta อยู่นะคะว่าเป็น ลักษณะแบบไหนสภาพแบบไหนเหมือนอยู่ที่เมืองไทยไหม ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอก Tukta นะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ Tukta จะไปส่งเพื่อนอยู่ที่พาร์คสเบิร์กสถานีรถไฟนะคะ แล้วเพื่อนก็จะขึ้นจากพาร์คสเบิร์กนะคะ ไปลงฟิลาเดลเฟียนะคะ เพื่อน Tukta เขาอยู่ที่เท็กซัสนะคะ เขาจะไปลงฟิลาเดลเฟียก่อน แล้วเขาค่อยจะขึ้น รถไฟหรือว่านั่ง Uber ไปที่ airport เพื่อที่เขาจะได้ไปที่เท็กซัสนะคะ เขาพักอยู่ที่เท็กซัสก็เป็นสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่คนละรัฐนะคะ โอเคค่ะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ Tukta จะพาท่านผู้ชมไปชมสถานีรถไฟฟ้าที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เห็นเขาบอกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นโรงเตี๊ยมนะคะ เมื่อหลายสมัยปีก่อนนะคะเขาเรียกว่าโรงเตี๊ยมมาจาก ของแคลิฟอร์เนียนะคะ สาขาเดียวกันกับแคลิฟอร์เนียนะคะเขาเปลี่ยนมาเป็นสถานีรถไฟนะคะ อยู่ที่พาร์คสเบิร์กนะคะ ก็มีหลายสถานีอยู่นะคะ แต่พาร์ค
แต่พาร์คสเบิร์กเป็นสถานีที่ใกล้บ้าน Tukta มากที่สุดค่ะ และเส้นทางที่ไปนี่นะคะ เห็นไหมคะสะพานนี้นะคะ ก็เป็นสะพานที่เก่าแก่หลายร้อยปีเลยนะคะ เป็นเส้นทางเก่าแก่คนก็ไม่ค่อยใช้กันจะเป็น ด้านหลังของถนนเส้นใหญ่ค่ะ
โอ้
ดูสิคะนี่ก็เป็นโรงงานนะคะ
หน้าวัง ที่ทำงาน
โอเคค่ะ ก็เดินทางมาใกล้ถึงสถานีรถไฟที่พาร์คสเบิร์กแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ารถไฟสถานีรถไฟที่อเมริกาจะสวยเหมือนที่เมืองไทยไหม
Amtrak ใช่ไหม Amtrak นี่นะคะ รถไฟ Amtrak มาส่งเพื่อนนะคะ
Look how long it
อ๋อเขาขึ้
is.
นทางโน้นเหรอ อันนี้เส้นที่ผ่านแถวบ้าน Tukta นะคะ เนี่ยเพิ่งได้มาแบบถ่ายชัดๆให้ดู Amtrak นะคะ Amtrak สงสัยอันนี้ไปในแลงแคสเตอร์นะคะ พูดนะคะเห็นไหมมีคนลงอยู่แถวอยู่พาสเบิร์กนะคะ โอ้นี่มาส่งเพื่อน Laffy stand there. Yes.
I'm not scared.
Smile. เด็กๆ จ้า
ขณะนี้เพื่อนของ Tukta ก็ได้ขึ้นไปบนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ อ๋อ คิดถึงเพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไงบ้างคะสถานีรถไฟฟ้า เหมือนกับที่เมืองไทยเราไหมคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมเขียนไว้ที่คอมเมนต์นะคะ
นี่นะคะมาดูรถไฟจริงๆเลย
เนี่ยค่ะ รถไฟก็จะมุ่งหน้าไปที่ ใช่เนาะ ฟิลาเดลเฟียค่ะ โอเคนะคะ เพื่อน Tukta ก็ได้ขึ้นรถไฟไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ครอบครัวของเขา เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศรอบๆของชานชาลารถไฟฟ้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงคะ นี่คือรอบๆนะคะ เขาก็จะลงอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเนี่ยค่ะ เมื่อสมัยก่อนเขาเรียกว่าโรงเตี๊ยมนะคะ สาขาเดียวกันกับแคลิฟอร์เนียนะคะ แต่เขาเปลี่ยนมาเป็นสถานีรถไฟหรือว่าศาลา เขาเรียกว่าอะไรอะชานชาลารถไฟนะคะ <laughs> Tukta ก็พูดผิดพูดถูก เรียกว่าศาลาวาซาน เป็นไงบ้างคะเนี่ยค่ะ
Does this.
เนี่ยดูสิคะสถานีรถไฟนะคะ อาย เมืองไทยเลยนะคะ
And I played
เมืองไทยเรามีสถานีรถไฟ
his game.
ที่ใหม่เอี่ยมนะคะ
And it's the Pope.
แต่ที่นี่เก่ามาก
I can go home.
Yes, let mommy take on นี่นะคะ Parksburg PA
Why is there just
นี่นะคะ มีชานชาลารถไฟนะคะ โอ้โห ถือว่าเก่ามากเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อยู่ที่เมืองไทยเราใหม่กว่าตั้งเยอะเลยเนาะ แต่ว่าก็ชอบแบบนี้ละค่ะ คือแบบดึกดำบรรพ์
It's gonna be 6, 6.
ดูสิคะตั้งแต่ปีพศ โอเคนะคะ Tukta ก็ส่งเพื่อนขึ้นรถไฟไปแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ โอ้ยเพื่อนไปแล้วก็คิดถึงเพื่อนนะคะเนี่ย
I buckled. I buckle.
อยู่ป้าก็โอ้ยไม่เห็นอีไลชา <laughs> ขอส้มโอ้อันนี้เป็นสะพานเก่าแก่เลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching. See you next video. Bye bye ค่ะ.